เรื่องผีโขมด ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. 2493 ให้คำนิยามไว้ว่า น เป็นผีชนิดหนึ่ง มักเห็นเป็นดวงไฟในเวลากลางคืน เมื่อเข้าไปใกล้ก็หายไป แต่ความหมายของชาวบ้าน ผีโขมด หมายถึงผีหรือวิญญาณทั่วๆไปที่สิงสู่อยู่ในป่า จากหนังสือพระอริยสงฆ์ไทยเล่ม2เล่าถึงผีโขมดว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ กับพระอาจารย์ตื้อ ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ร่วมเดินธุดงค์ไปยังพระราชอาณาจักรลาว โดยข้ามแม่น้ำโขงไปจนถึงภูเขาควาย ซึ่งเป็นภูเขาสูง และอยู่ในป่าลึก อันเต็มไปด้วยความอาถรรพ์ลึกลับ หลวงปู่แหวนและพระอาจารย์ตื้อ เลือกได้ถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีทำเลดี สามารถบังลมพายุได้เป็นที่พัก พอตกค่ำต่างองค์ก็ต่างนั่งสมาธิภาวนากัน องค์ละมุมถ้ำ คือพระอาจารย์ตื้อนั่งภาวนาอยู่ใกล้ปากถ้ำ ส่วนหลวงปู่แหวนนั่งภาวนาอยู่ลึกเข้าไป คืนนั้นปรากฏว่าข้างนอกถ้ำมีลมพายุพัดกระโชกเสียงอื้ออึงอยู่ตลอดเวลา พอตกดึกอากาศก็ยิ่งหนาวเย็นลง ทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดลอดเข้ามาในถ้ำ ตอนแรกก็ค่อยๆดังมาจากเชิงเขา และก็ดังขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าเจ้าของเสียงนั้นได้เคลื่อนตัวขึ้นมาที่หน้าถ้ำ เสียงดังกล่าวเป็นเสียงร้องอย่างโหยหวนเยือกเย็น แต่ไม่ทราบว่าเป็นเสียงอะไร ครั้นเมื่อเสียงประหลาดดังมาถึงปากถ้ำ ก็มีเสียงดังตุ๊บ เหมือนเสียงของหนักๆหล่น พระอาจารย์ตื้อนั่งอยู่ปากถ้ำ ได้ลืมตาจากภาวนามองที่ปากถ้ำด้วยความสนใจ และก็ได้เห็นสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นเป็นเงาดำทะมึนปรากฏอยู่ที่ปากถ้ำ ซึ่งท่านกลางแสงสลัวๆนั้น พระอาจารย์ตื้อเห็นเจ้าสิ่งนั้น ซึ่งเป็นเจ้าของเสียงอันโหยหวนดังกล่าว มีลักษณะลางๆคล้ายๆกับลิงตัวใหญ่ แต่ใหญ่กว่าลิงธรรมดามาก และใหญ่กว่าคนกว่าเท่าตัว ส่วนหลวงปู่แหวนซึ่งนั่งอยู่ลึกเข้าไป ก็ได้ยินเสียงดังกล่าว และก็ได้ลืมตาดูเหมือนกัน ท่านตื้อ ท่านตื้อ หลวงปู่แหวนเรียกพระอาจารย์ตื้อด้วยเสียงเบาๆ อือ พระอาจารย์ตื้อขานรับ ท่านเห็นแล้ว หลวงปู่แหวนถาม ทุกข์คืออะไร หลวงปู่แหวนถาม ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา พยาธิปิทุกขามรณัมทุก พระอาจารย์ตื้อตอบตามหลักธรรมะ ที่ได้รับการสั่งสอนอบรมมาจากพระอาจารย์มั่น หลวงปู่แหวนจึงกล่าวด้วยถ้อยคำชัดเจนและช้าๆต่อว่า เกิดแก่เจ็บตายล้วนเป็นทุกข์ วิญญาณที่ล้มตายหายจากไปไม่ได้ผุดได้เกิด ย่อมเป็นทุกข์มากกว่า ทนทรมานสังขารก็พอบรรเทา แต่ทรมานวิญญาณนั้นสาหัส ธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากการทรมานนั้น หลวงปู่แหวนกล่าวจบ สัตว์ประหลาดดังกล่าว ก็ได้ส่งเสียงร้องและหายวับไป รุ่งขึ้นระหว่างทางเดินลงจากถ้ำ พระอาจารย์ตื้อได้พูดขึ้นว่า เมื่อคืนนี้ท่านแหวนมีสมาธิดีเหลือเกิน หลวงปู่แหวนตอบว่า ท่านตื้อดีกว่าผมเสียอีก ไม่พูดไม่จาอะไรเลย ผมต้องเอ่ยถาม เพราะนึกว่าท่านหลับตาภาวนาเพลินไปเสียแล้ว พระอาจารย์ตื้อว่า ธรรมบทนั้นของท่านแหวน ช่วยส่งวิญญาณของเขาไปผุดไปเกิดได้ คงจะเป็นสิ่งนี้แหละที่ชาวบ้านกลัวกันนักกันหนา เนื่องจากหลวงปู่แหวนนั่งภาวนาอยู่ลึกเข้าไป จึงมองไม่เห็นสิ่งนั้น เพียงแต่ได้ยินเสียงเท่านั้น จึงถามพระอาจารย์ตื้อว่าตัวอะไร พระอาจารย์ตื้อให้คำอธิบายว่า สิ่งตัวนั้นคือโขมดภัยที่แก่กล้าจำแลงกายได้ คงเป็นวิญญาณของชาวป่าที่ตายไปสิงสู่ เรื่องราวอันมหัศจรรย์ในป่านี้มีมากมาย จากหนังสือสู่พระบาทเขาเลี้ยว ก็ได้กล่าวถึงเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่ง ซึ่งคณะพราหมณ์ศาสตร์ อันมีพระครูกัลยาวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดดอนเป็นหัวหน้า ได้ประสบมาเล่าว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อพ.ศ.
1995 คณะดังกล่าวได้ไปที่เขาวงพระจันทร์ และได้ค้างคืนที่ศาลาในวัดซึ่งอยู่ติดกับเขา พอประมาณ 2 นาฬิกา ในขณะที่ชาวคณะหลับสนิท หลวงพ่อวัดดอนก็ได้ปลุกผู้ที่นอนอยู่ใกล้ๆท่าน 2-3 คน ให้ตื่นลุกขึ้นดูแสงประหลาดอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าแสงนั้นอยู่ระหว่างกึ่งเขา แสงนั้นอยู่ระหว่างกึ่งกลางของลูกเขาที่ปกคลุมไปด้วยกอไผ่ป่าและไม้รวก มองเห็นแสงไฟเป็นดวงๆจับกลุ่มเป็นหมู่ๆลอยผ่านเหนือยอดไม้เป็นระยะระยะดูเป็นทิวแถววูบวาบเหมือนคบเพลิง หลวงพ่อวัดดอนได้อธิบายถึงแสงดังกล่าวว่า ที่เห็นเป็นดวงๆและเป็นหมู่ๆเหมือนคบเพลิงนั้น เขาเรียกว่า สังฆวานร มีรูปร่างคล้ายลิง ใส่เสื้อแดงนุ่งกางเกงแดง สองมือถือคบเพลิง เหินไปมาเหนือยอดไม้ มีหน้าที่รักษาด่านทางระหว่างลูกเขา